สวัสดีครับผมเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามนะครับในช่องของณัฐแทรกเตอร์นะครับวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี วันนี้ผมมีสินค้านะครับเป็นโรตารี่นะครับต้องบอกว่าโรตารี่ยืนหนึ่งนะครับ จากค่ายฟาร์มเทคนะครับมาแนะนำนะครับในด้านของราคาให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับได้ชมกันนะครับปีนี้นะครับฟาร์มเทคผมยังไม่ทันได้รีวิวนะครับก็ปรับโฉมนะครับมาใหม่เป็นรุ่น Gen สามนะครับก็พัฒนานะครับในหลายๆด้านนะครับของเทคโนโลยีขึ้นมานะครับเพื่อตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกรนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับเรามีทั้งแปดสิบเซนนะครับขนาดหนึ่งเมตรสามสิบห้า หนึ่งเมตรหกสิบ หนึ่งเมตรแปดสิบห้า หนึ่งเมตรเก้าสิบแล้วก็สองเมตรนะครับใหญ่สุดจะเป็นสองเมตรยี่สิบนะครับในด้านของตัว Gen สามนะครับรอบนี้ที่เปลี่ยนมานะครับก็จะมีในด้านของตาแมวนะครับ อ่ารูระบายน้ำมันครับ ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็จะมีน็อตนะครับน็อตจะเป็นน็อตกันคลายนะครับปรับในเรื่องของของอ่าการ์ดนะครับการ์ดข้างๆนะครับอ่าตัวกันสึกนะครับให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแนะนำเรื่องราคานะครับส่วนใครที่ต้องการเดินทางมารับเองนะครับราคาจะลดจากป้ายนะครับจะลดจากป้ายก็จะลดไปตัวละ สองพัน บาทนะครับจะลดไปตัวละ สองพัน บาททุกตัวทุกรุ่นทุกขนาดนะครับมาวันนี้นะครับก็จะมีเมตรแปดนะครับพอดีเอ่อแปด แปดสิบเซนนะครับผมออกไปแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ราคา สามหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับส่วนเมตรหกนะครับ สินค้ารับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับเรื่องอะไรนะครับลูกค้าไม่ต้องได้นี่เลยครับ เขาจะมีแผ่นเพจนะครับให้อย่างนี้ครับอ่าเรื่องอะไรส่งตรงจากโรงงานนะครับเคอรี่วันเดียวถึงนะครับเราโอนตังจ่ายค่าอะไรได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใบเรื่องเรื่องส่วนสึกล้อต่างๆนะครับมีเบอร์ช่างเทคนิคให้นะครับตรงนี้นะครับจะแตกต่างจากของค่ายอื่นจากที่อื่นนะครับชัดเจนเลยนะครับอ่ะขนาดของเมตรหกนะครับจะอยู่ที่ราคา อ่าเมตรสามห้านะครับอ่าเมตรสามห้าก่อนนะครับจะอยู่ที่ราคา สี่หมื่นห้าพัน นะครับตัวเมตรสามห้าเนี่ยจะไปใส่กับรถ บี สองสี่สองศูนย์ครับรถ บี สองสี่สองศูนย์รถ บี สองเจ็ด นะครับพวกนี้นะครับเอาไปปั่นนานะครับตัวนี้นะครับผม ผมค้างปีนะครับผมเป็นของค้างปีตัวนี้ผมลดเหลือราคา สี่หมื่นสามพัน นะครับตัวนี้เหลือ สี่หมื่นสามพัน เป็นของค้างปีที่จริงราคาเต็มจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับถ้ามารับเองนะครับลดไปอีก สองพัน อีกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเมตรสามสิบห้านะครับอ่ะเมตรหกกันบ้างนะครับราคาปรับขึ้นมาจากเดิมเยอะนะครับจากราคา สี่หมื่นเก้าพัน นะครับตอนนี้นะครับราคารวมจัดส่งนะครับสองร้อยกิโลก็จะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับส่วนมารับเองนะครับก็จะอยู่ที่ราคา สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เมตรแปดครับ เมตรแปดสิบ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดห้านะครับ เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้านะครับตัวนี้ จะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ยืนขายตามราคาโรงงานนะครับ ส่วนมารับเองก็รับส่วนลด สองพัน บาท นะครับ ส่วนเมตรเก้านะครับ ขนาดเมตรเก้าจะเป็นตัวนี้ครับ เพิ่มมานะครับ ก็จะเป็นอ่าสิบแถวปั่นนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา หกหมื่น หกหมื่น บาทนะครับ หกหมื่น บาทนะครับ เม็ดเม็ดเก้านะครับ จะต่างจากเม็ดแปดก็คือเม็ดเก้าจะไม่ได้ทำเป็นเจนสามออกมานะครับ ก็ยังเป็นรุ่นรุ่นเดิมอยู่นะครับ ราคาก็ยังเป็นราคาเดิมนะครับ ส่วนสองเมตรหกเซนนะครับ สองเมตรหกก็จะไปใส่พวก เอ็ม ห้าพัน พวกนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท ส่วนรุ่นใหญ่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ จะเป็น สองสองเจ็ดสอง เอ็กซ์ ที นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ส่วนถ้าเป็น อ่า เจนสามไดนะครับ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นระบบเฟืองนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ประมาณนี้นะ วันนี้ผมมาอัปเดตนะครับ ในราคาเรื่องสินค้านะครับ สินค้าของ ฟาร์มเทค นะครับ โรตารี่ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มจากโรงงานนะครับ ยิ่งตัวใหญ่นะครับ ที่เราเห็นชัดเจนก็จะมีสปริงนะครับ สี่เสาเลยนะครับ หัวเกียร์ใหญ่ไม่กินรอบเครื่องนะครับ แข็งแกร่งทนทานนะครับ แล้วก็ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ กับลูกค้าเกษตรกรที่เอาสินค้าของเราไปใช้แน่นอนนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ